สวัสดีครับ ผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำรถนะที่เรียกว่าเราแต่งในสไตล์ GR Sport นะครับผม ก็คือคอนเซปต์ลูกค้าอยากได้รถนะครับเหมือน GR Sport แต่ว่า ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ตรงนี้เราก็จัดให้เลยนะครับ เป็นตัว 2.4 Mid Auto PRERUNER นะครับ ก็เป็นตัวกลางของ Toyota นะครับ ก็คือจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับให้เลือก เรามาดูกันว่าคันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมข้างนอกก่อนว่าเราแต่งในสไตล์ GR Sport นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ถูกกว่าตัว GR แท้ๆก็รวมๆ 500,000 แต่ว่าได้ลุคได้ภาพเขาเรียกว่าสไตล์รถเหมือนกันนะครับในสไตล์ GR Sport นะครับทำให้คันนี้ ลูกค้าได้ขับรถเท่ๆนะครับในสไตล์เท่ๆแนว GR Sport แต่ save เงินได้รวมๆ 500,000 บาท มาดูกันว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมคันนี้ก็คือด้านหน้าเราครับอัปเกรดนะครับเป็น part GR Sport ทั้งชุดเลยนะครับผมแต่อันนี้นะครับก็คันที่ติดตั้งอยู่นะครับมันจะเป็น part OEM นะครับก็คือด้านหน้าก็เป็น part OEM แล้วก็ด้านข้างก็โป่งล้อก็เป็น OEM นะครับก็คือแต่งานทำออกมานะครับ เหมือนกับตัว ท็อปเลยเอ้ยเหมือนกับตัวแท้เลยคันนี้จะเป็นตัวแท้นะครับ อันนี้ให้ลูกค้าดูนะเพื่อเปรียบเทียบกันครับว่าแนวตัวงานเนี่ยก็คือจะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ ครับผมตรงนี้แต่จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือลูกค้าสังเกตตรงนี้ครับ ตัวแท้เนี่ยมันจะ ไอตัวติดกรอบป้ายมันจะเป็นสีดำนะครับผม ส่วนตัว part OEM นะครับผม part OEM ตัวนี้ก็คืองานมันก็จะเป็น ตรงนี้จริงๆก็พ่นดำก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้คือทางซัพพลายเออร์เขาพ่นมาเป็นสี metallic หมดเลย เพียงแต่ว่าแล้วติดป้ายมันก็จะมองไม่เห็นแต่จุดหลักๆก็คือดูตรงนี้ครับ ผมว่ามันแท้ไม่แท้นะผมตรงนี้ นะครับหนูอันนี้ดูนะครับโป่งล้อก็เป็น part OEM นะครับ ทรงอะไรเหมือนกัน fitting เข้ารูปเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ก็คือผมจัดทรงเป็นแบบ ล้อในสไตล์ออฟโรดนะครับผมขอบ 20 นะครับ ก็คือวิ่งการใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ จัดทรงให้นะครับ เท่ๆนะครับผมจัด ล้อนี่ก็คือ ตัว Offset นะครับเหมือนกับก็จะเข้าทรงสวยเท่นะครับเหมือนกับตัว โรงงานเลย แต่ว่าถ้าเราใส่ล้อเดิมๆมันก็จะหุบๆไปนะครับแต่นี่เราก็เลือกล้อเลือกการจัดทรงนะครับให้มันเข้ากับตัวโป่งล้อนะครับมาดูด้านข้างนะครับสังเกตว่าเนี่ยมองจากด้านข้างนี่ดูเท่มากเลยนะครับผมเหมือนกับตัว โรงงานแท้ๆเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูคันโรงงานนะครับเป็นยังไงครับ ส่วนคาลิปเปอร์นะครับ สีแดงผมอัปเกรดให้ได้ครับเหมือน GR เลยเดี๋ยวทำนะครับคันนี้ยังทำแต่ว่าแต่ง มาให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับแต่ว่าพอส่งมอบจริงๆก็จะจัดให้เอาให้เหมือนที่สุดนะครับเพราะว่าตัวมือดึงในนี้ก็ เป็นสีดำครับให้เหมือนกับตัว GR เลยครับมือดึงสีดำฝาท้ายสีดำจัดให้หมดนะครับผมตรงนี้ นะครับแนวทางในการ แต่งรถนะครับ ตรงนี้ พูดง่ายๆอยากได้รถนะครับในสไตล์ GR Sport เราก็จัดให้ครับจัดทรง นะครับ ติดตั้ง part เนี่ยให้เหมือนเลยนะครับเหมือนงานที่เป็นตัวจากโรงงานเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าลูกค้า ต้องการรถใช้รถในไม่ได้ลุยครับผมก็คือใช้งานแต่อยากได้ ภาพลักษณ์ความเท่เหมือน GR Sport นะครับตรงนี้เราก็จัดให้ครับจัดทรงให้อย่างเท่เลยนะครับแบบนี้นะครับผม แต่งได้นะครับตัวยกสูงทุกรุ่นของโตโยต้าก็ ผมแต่งให้ได้ไม่ว่าจะเป็นตัว Entry ตัว Mid หรือว่าตัว High ครับแต่งได้แบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับแถมให้เลยพูดกันตรงๆเลยแถมแบบนี้ให้นะครับก็คือแต่งในสไตล์ GR Sport เซตแพ็กเกจแบบนี้เลยจัดให้ครับผู้จัดการพิเชษจัดให้นะครับ ลูกค้าก็สามารถนะครับ ทักทายเข้ามาขอใบเสนอราคากันได้นะครับในช่องทาง Line Official นะครับ @พิเชษที่ขึ้นในหน้าจอนะครับผมอยากได้เงื่อนไขแบบไหนยังไงจัดให้อันนี้คือแพ็กเกจนี้ผมให้นะครับหรือว่าลูกค้าอยากได้รถเดิมๆแบบนี้ก็มีดอกเบี้ย 0% ให้ถึง นะครับ พูดได้ให้ถึงตัวประมาณ6ปี72งวดดอกเบี้ย 0% นะครับก็คือทำโปรโมชั่นสำหรับ4ประตู REVO นะครับ PRERUNER เราจัดให้จัดทรง GRS ให้แบบนี้แถมฟรีไปเลยนะครับถ้าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมมีบริการนะครับไฟแนนซ์เซ็นถึงที่บ้านที่ทำงานครับหรือ จะเป็นเรื่องส่งรถนะครับมีบริการรถสไลด์ก็ส่งถึงหน้าบ้านเลยครับถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมาดูข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับเทียบกันว่า ให้กล้องแพนไปดูว่าเหมือนมากน้อยแค่ไหนครับแต่คันนี้อาจจะดูหน้าทิ่มๆหน่อยเพราะว่าจอดอยู่ต่ำกว่า ตัว ที่มาจากโรงงานอันนี้คือเราถ่ายให้ดูครับเพราะว่าบางทีลูกค้าบอกว่า อยากได้สีอื่นที่ไม่ใช่สี GR เพราะ GR มีแค่3สีมีแดง ดำแล้วก็ขาวมุกอันนี้ก็เป็นสีเทาดำนะครับเป็นตัวมิดแต่งในสไตล์ GR Sport นะครับดูยังไงก็เหมือนครับได้ลุค GR แต่งเท่ๆจัดทรงแบบนี้ให้ผู้จัดการพิเชษจัดให้สวัสดีครับผม